กราบไตรรัตน์จรัสแสงทุกแห่งหน สู่สากลพุทธศาสตร์ประกาศค่า พุทธองค์ทรงเลิศปราชญ์ศาสดา ชนบูชา ธรรมพิสุทธิ์พุทธคุณ วิสาขบูชาจันทราผ่อง แสงธรรมส่องทั่วโลกาศรัทธาหนุน เพ็ญเดือนหก ร่มเย็นบำเพ็ญบุญ ชีพอบอุ่นน้อมนำเร่งทำดี เรียนผู้บังคับบัญชาที่เคารพ ธรรมสวัสดีกำลังพล กรมทหารสื่อสารที่หนึ่ง ค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินทุกท่าน การอบรมศีลธรรมวัฒนธรรมทหาร ประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมทหารสื่อสารที่หนึ่ง โดยกระผมร้อยโทพงษ์พิพัฒน์สังทิม อนุศาสนาจารย์ กรมทหารสื่อสารที่หนึ่ง ขอนำเสนอ สารธรรม วันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญของชาวพุทธทั่วโลก ทั้งภาครัฐและเอกชน ต่างให้ความสำคัญ โดยได้กำหนดให้ วันวิสาขบูชา เป็นวันหยุดราชการ เพื่อเปิดโอกาสให้ครอบครัวได้ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลต่างๆ อันเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีต่อโลก วันวิสาขบูชาได้รับการยกย่องว่าเป็นวันของพระพุทธเจ้า เพราะมีเหตุอัศจรรย์สามประการเกิดขึ้นตรงวันเดียวกันคือ วันประสูติ วันตรัสรู้ และวันปรินิพพาน เกิดขึ้นในวันเดียวกัน นั่นก็คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก หรือที่เรารู้จักกันว่า วันวิสาขบูชา เหตุอัศจรรย์ทั้งหมดนี้ หากไม่มีผู้ได้รับประโยชน์อันใด ก็คงไม่อัศจรรย์แต่ประการใด เพราะในปาฏิหาริย์ทั้งสามอย่าง อิทธิปาฏิหาริย์ก็ดี อาเทศนาปาฏิหาริย์ก็ดี ก็ไม่สำคัญเท่า อนุสาสนีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์คือการสอนธรรมเป็นอัศจรรย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นความสำคัญของวันวิสาขบูชา โดยแก่นแท้แล้วจึงหมายถึงการที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ค้นพบความจริงที่มีอยู่ตามธรรมชาติของโลกนำมาประกาศเผยแผ่ให้เกิดประโยชน์สุขมากมายอันหาที่สุดมิได้แก่มหาชน จนพระองค์ได้รับการขนานนามว่า ผู้ประกอบด้วยพระปัญญาธิคุณ พระวิสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ และทำให้มนุษย์เป็นจำนวนมาก ได้รู้ถึงความจริงของชีวิต หลุดพ้นจากความทุกข์ ล่วงกาลสมัย สองพันห้าร้อย กว่าปี หลักธรรมความจริงที่พระองค์ทรงประกาศไว้แก่โลกนั้น ยังทนต่อการพิสูจน์ทุกกาลทุกสมัย เกิดประโยชน์สุขตลอดมา พระพุทธองค์ทรงเลิศด้วยปัญญา จะเทียมหาผู้ใดมาเปรียบสรร ทั้งโลกนี้โลกหน้าไม่เทียมทัน พระพุทธโคดมนั้นยิ่งบารมี หมื่นแสนโลกธาตุยังหวั่นไหว นิพพานได้จบแล้วไม่หมองสี สอนบุคคลเทวดาพรหมมากมี สร้างชีวีอรหันต์สู่มรรคา เป็นดั่งเพชรน้ำเอกที่สวยสด เป็นดั่งหยดน้ำผึ้งที่หวานล้ำ เป็นดั่งมีดฆ่ากิเลสให้หลาบจำ สอนพระธรรมให้คนเป็นคนดี ใดๆในโลกนั้นล้วนไม่เที่ยง ไม่มีสิ่งใดจะจีรังเที่ยงแท้ถาวรแน่นอนได้ ทุกคนจะต้องเจอเสมอเหมือนกันก็คือ เกิดจริง เจ็บจริง แก่จริง ตายจริง พลัดพรากจริง และรับกรรมของตนจริง นั่นคือคำตรัสสอนของพระองค์ เพราะทุกคนนั้นอยู่บนพื้นฐานของความทุกข์ด้วยกันทุกคน ไม่อาจจะหลีกหนีได้ เป็นไปตามกฎไตรลักษณ์ คือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ด้วยกันทุกรูปนาม หลักธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสสอน จะผ่านกาลสมัยเท่าใด ไม่เคยตกยุค ไม่เคยล้าสมัย สามารถน้อมนำเข้ามาในใจ มาปรับใช้ในชีวิตทุกระดับ และเป็นคติของชีวิตได้เป็นอย่างดี ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค คืออริยสัจสี่ ความจริงสี่ประการที่พระองค์ตรัสรู้ แล้วนำมาเผยแพร่ให้มวลมหาชนได้รับรู้ว่า คนเราทุกคนจะหนีทุกข์ไปไม่ได้ เกิดก็เป็นทุกข์ แก่ก็เป็นทุกข์ เจ็บก็เป็นทุกข์ พลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ไม่ได้ดั่งใจก็เป็นทุกข์ ได้ดั่งใจก็เป็นทุกข์ คนทุกคนจึงมีความทุกข์ไม่มีสิ้นสุด ชีวิตมีอยู่คู่กับความทุกข์ ไม่ใช่กับความสุข อย่างที่สัตว์ทั้งหลายต้องการ เพราะความสุขของชีวิตนั้นต้องดิ้นรน ต้องแสวงหาอยู่ร่ำไป แต่ความทุกข์ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องแสวงหา มันมาของมันเอง ไม่อยากทุกข์ ก็ต้องทุกข์ เพราะชีวิตทุกชีวิตล้วนเป็นอนิจจัง คือตั้งอยู่บนความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพราะมันเป็นทุกขัง คือทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ และมันเป็นอนัตตา คือต้องเป็นไปตามเหตุและปัจจัย บังคับบัญชาไม่ได้ ในโลกนี้จึงไม่มีใครที่อิ่มกับความสุข เพราะความสุขไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่จริง ได้มาเดี๋ยวเดียวก็หายไป กลายเป็นความทุกข์กลับมาใหม่อีก การมีชีวิตอยู่เพื่อแสวงหาความสุข จึงเป็นการตั้งเป้าหมายของชีวิตไว้ สวนทางกับความเป็นจริงของธรรมชาติ สัตว์ทั้งหลายจึงต่างพากันผิดหวังกับความสุข ครั้งแล้วครั้งเล่า ความสุขของชีวิตจึงมักจบลงด้วยความทุกข์เสมอ แต่ถึงจะทุกข์มากเพียงใด พระพุทธเจ้าก็ไม่เคยสอนให้เราหนีความทุกข์ พระองค์กลับสอนเราให้รู้จักความทุกข์ เรียนรู้และเข้าใจความทุกข์ หาเหตุเกิดของความทุกข์ และกลับไปแก้ไขตรงเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ และอยู่กับความทุกข์ได้อย่างเข้าใจในความเป็นจริง ทุกข์เป็นข้อแรกของอริยสัจ คนทั้งหลายพากันเกลียดทุกข์ อยากหนีทุกข์ ไม่อยากให้ชีวิตประสบพบเจอกับความทุกข์เลย ความจริงทุกข์นี่แหละจะทำให้เราฉลาดขึ้น ทำให้เราเกิดปัญญา ทำให้เรารู้จักพิจารณาทุกข์ ความสุขนั่นสิจะปิดหู ปิดตาเรา จะทำให้เราไม่รู้จักอด ทำให้เราไม่รู้จักทน ความสบายทั้งหลายจะทำให้เราเกิดความประมาทในชีวิต ว่าสุขนี้หอมหวาน สุขนี้ยั่งยืน แต่ความจริงแล้ว สุขไม่จีรัง ทุกข์สิยั่งยืน สุขคือมายา ทุกข์คือของจริง แม้ความตายก็ไม่สามารถพัดพรากความทุกข์ไปจากชีวิตได้ เพราะฉะนั้น เมื่อทุกข์เกิด ต้องหาสมุทัย เหตุเกิดทุกข์ให้เจอ เมื่อรู้สาเหตุของทุกข์ ต้องดับทุกข์เสีย ด้วยวิธีดับทุกข์อย่างถูกต้อง เปรียบเสมือนแพทย์รักษาคนป่วย ต้องรู้สาเหตุของการป่วย จึงจะรักษาโรคได้ถูกวิธีของแพทย์ เรียกว่าวางยาได้ถูกโรค ชีวิตจึงไม่จำเป็นต้องมีพร้อม ก็สามารถมีความสุขได้ ด้วยความพอใจในสิ่งที่ตนมี แพงที่สุดอาจไม่ได้ดีที่สุด อร่อยที่สุดอาจไม่ได้มีประโยชน์ที่สุด รวยที่สุดอาจไม่ได้มีความสุขที่สุด เพราะชีวิตไม่จำเป็นต้องดีที่สุด ก็สามารถมีความสุขได้ ถ้ารู้จักพอ ในสิ่งที่ตนมี ถ้ามองความสุขแบบคนอื่นเขา เราจะทุกข์ใจมากขึ้นมาทันที ถ้ามองความสุขแบบที่เรามี เราจะรู้สึกดีขึ้นมากมาย ทุกข์เกิดที่ใจ ต้องเอาใจออกจากทุกข์ ไม่ใช่เอาทุกข์ออกจากใจ เพราะฉะนั้น ความสุขของชีวิต อย่าไปคิดอิจฉาใคร ไม่เปรียบเทียบกับผู้ใด ควรพอใจในสิ่งที่มี อย่าเฝ้าอิจฉานั่งนินทาว่าร้ายใคร ต่างคนต่างชีวี มีวิถีของตนเอง รวยหรือจน มากด้วยยศศักดิ์หรือต่ำศักดิ์ ถ้าหากว่าคิดไม่เป็น เย็นไม่ได้ จะอยู่ที่ใด ก็มีแต่ความทุกข์ เพราะฉะนั้น คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสัจธรรมเป็นความจริง ที่ไม่ได้มุ่งสอนให้คนเป็นคนดีเท่านั้น แต่ยังเป็นคำสอนเดียวในโลก ที่สอนให้คนดับทุกข์ได้ด้วยตนเอง โดยในขณะที่เป็นคนธรรมดา ไม่ใช่เทวดาผู้วิเศษที่ไหน ไม่มีใครบันดาลสุขมาบันดาลทุกข์ให้กับเราได้ ถ้าหากว่าใจเราได้รับการฝึกฝนให้เข้มแข็งพอ พระพุทธเจ้าตรัสสอนความจริงของชีวิตให้แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจนวินาทีสุดท้าย ที่พระองค์มีพระชนอยู่ แม้ในขณะจะดับขันธปรินิพพาน ยังตรัสสอนเป็นปัจฉิมโอวาท โอวาทครั้งสุดท้ายแก่พุทธบริษัททั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวง ไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้น และความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลาย จงมีชีวิตอยู่ ด้วยความไม่ประมาทเถิด บรรดารอยเท้าสัตว์น้อยใหญ่ ย่อมประมวลลงในรอยเท้าช้างฉันใด บรรดาธรรมทั้งหลายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ย่อมประมวลลงในความไม่ประมาทฉะนั้น อัปปมาโทอมตังปะทัง ความไม่ประมาท เป็นหนทางแห่งความไม่ตาย อัปปมาทปราชญ์ชมนิยมนัก ว่าเป็นมรรคคันลองส่องวิถี อมตะหนทางกระจ่างมี เป็นยอดดีธรรมะชนะตน ผู้ประมาทพลาดพลั้งเมื่อครั้งก่อน ภายหลังย้อนไม่ประมาทพลาดอีกหน ย่อมยังโลกสว่างใสให้ยินยน ดุจจันทร์พ้นเมฆาสง่างาม ปมาโทมัจจุโนปะทัง ประมาทตั้งทางตายท่านหมายห้าม ผู้ประมาทเหมือนตายคล้ายนิยาม พินิจตามจักเห็นว่าเป็นจริง วันวิสาขบูชานี้มีความสำคัญแก่คนเราสามประการคือ วันประสูติของพระพุทธเจ้า ให้แนวคิดแก่เราว่า เมื่อเราเกิดมาแล้ว ควรจะมีจุดมุ่งหมายว่า เราเกิดมาเพื่ออะไร และตั้งความมุ่งหมายแก่ชีวิตว่า จะต้องเป็นคนดีให้ได้ เมื่อเกิดมาแล้ว วันตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เราควรมีแนวคิดว่า พระพุทธเจ้าท่านชนะความทุกข์ และตรัสรู้ เราก็ควรจะมีปัญญาที่จะแก้ไขทุกข์ของเราให้ได้ ไม่ใช่ยอมแพ้ความทุกข์ และประการสุดท้าย พระพุทธเจ้าท่านเสด็จปรินิพพาน ในเมื่อพระองค์ท่านทรงพิจารณาแล้วว่า ถึงเวลาอันเหมาะสมแล้ว เราเราท่านท่านก็เช่นกัน ไม่มีใครที่จะหลีกหนีความตายไปได้ เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรกลัวความตาย และตั้งอยู่ในความไม่ประมาท พยายามกระทำความดีอย่างเต็มความสามารถให้ได้ เมื่อเรามีแนวคิดอย่างนี้ วันวิสาขบูชา ก็จะเป็นวันที่เราจะปรับปรุงชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้ เป็นบุญกุศลแก่ตัวเราเองในที่สุด สารธรรมวันวิสาขบูชา อนุศาสนาจารย์กรมทหารสื่อสารที่หนึ่ง ขอสมมุติยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ